นี่ก็เห็ด แต่เห็ดอะไรไม่รู้ ไม่เคยเห็น สวยมากเลย เห็ดอะไรเอ่ย ดูสิ ละ เจออีกแล้ว นี่ยังสั้นอยู่ นี่เห็ดโคน เห็ดปลวก โอ้ แต่อันนั้นนี่โดนหอยกินละ นี่ อันนี้ หอยเกือบกินละ นี่ก็เพิ่งออกมา นี่รออีกสักแป๊บหนึ่งให้มันขึ้นดินพ้นดิน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เนี่ย ถ้ารอมันพ้นดินเดี๋ยวค่อยมาเก็บ หลายดอกเหมือนกันเลย นี่อันนึง นี่อันนึง โน่น แล้วก็นี่ โอ้ เห็ดโคนหรือเห็ดปลวก นี่คืออีกมุมหนึ่ง ถ่ายจากขอบบ่อ เข้าไปที่บ้าน หวังว่าปีนี้คงจะมีน้ำพอใช้ทั้งปี เผื่อหน้าแล้งด้วย มีปลา ตายอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เห็นไหม ปลาอะไรเนี่ย ปลาตัวเล็กๆอะ ปลากด ปลากด ตรงนี้ ตอนแรกเป็นแบบนี้ คือเปลือกหอยเชอรี่ครอบไว้ แล้วก็เห็ดก็ขึ้นมาอย่างนี้ เอานี้ออกติดอยู่ในเห็ดอย่างนี้ ติดในเปลือกหอยเชอรี่อย่างนี้ นี่ตีนมันยังอยู่ ตีนเห็ดยังอยู่ข้างในเลย <laughs> ตกก็จะมีเห็ดกินเยอะอย่างนี้แหละค่ะ อ่ะ ชิบหายแล้ว อันนี้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวรอให้มันโต ค่อยมาเก็บ สัก3 ชั่วโมงมันโตละ ค่อยมาเก็บทีหลังอันนี้ค่ะ อันนี้เก็บได้ละ เก็บได้แล้ว นี่เก็บได้ นี่ เก็บได้ละ นี่ค่ะ โอ้ รากมันลงไปลึกเลย ตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าจอมปลวก ปลวกอยู่ เห็นไหมคะ โน่น เก็บอันนั้นเลยดีกว่า เพราะว่าจะไม่ทันหอย โอ้ เจ้าเด็กก็เรียก เจ้าเด็กจะพาให้ไปเล่นน้ำในนา จะให้เป็นเพื่อนไปเล่นน้ำในนา เรียกจะดังเลย นี่ได้ละอันนี้ ดินมันร่วน เดี๋ยวอันนี้ดอกเอาไปดีไหม กลัวเดี๋ยวหอยมาเจอ หอยทากมาเจอไม่เหลือแล้วเนี่ย โอ้ แน่นมาก ออกยังไม่ได้ แน่นมาก โอ้ หักไปละ เสียดาย อันนี้มันเล็กอยู่เนี่ย แต่ไม่เป็นไรเก็บไปเถอะ ไม่พอเดินมาละ ไป มีหลายจุดนะ นี่ก็ออกมา เห็นไหม นี่ออก มันอยู่ลึกมาก โอ้ย รากมันยาวเห็นไหมคะ นี่รากยาวมากเลย อุ้ย <laughs> หนอน มีหนอนนี้ด้วย ด้วง อันนี้น่าจะเป็นด้วงที่ กลายเป็น แมลง โอ้ปลาบึกตีน้ำใหญ่เลยอุ้ยรากมันยาวมาก รากมันยาว โอ้ย งัดโดนดอกมันไปละ นี่ นี่ อึ๊บ โอ้ อันนี้ยาวมาก ใหญ่ด้วย เหยียบไปละโผล่มานิดเดียวเอง รากมันยาวต้องขุดลงไปตื้ออ้ายหักไปซะแล้วเสียดายมาก เสียดายมาก ดู รากมันยังอยู่ข้างในขาวๆอยู่เลยอะ